สวัสดีครับกองทัพเรือไทยสุดยอดนะครับฝึกตรวจการเรือดำน้ำจีนนะครับโดยการฝึกนี้เนี่ยเป็นการฝึกภายใต้รหัสที่เรียกว่า Blue Strike 2023 นะครับเป็นการฝึกระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยที่สำคัญก็คือเป็นการฝึกเพื่อให้เรือผิวน้ำและอากาศยานของกองทัพเรือไทยเนี่ยนะครับมีความคุ้นเคยกับการตรวจการเรือดำน้ำด้วยสายตานะครับขณะปฏิบัติการในบริเวณผิวน้ำนะครับและที่สำคัญเนี่ยได้ฝึกทำการติดตามเรือดำน้ำที่เราเรียกว่า Trace X นะครับ โดยมีการฝึกการตรวจจับและติดตามเรือดำน้ำด้วยระบบโซน่านะครับการแสดงภาพและการรายงานเป้าเรือดำน้ำนะครับหรือเราเรียกว่าการฝึกทำความคุ้นเคยกับเรือดำน้ำเรียกว่า Submarine Familiarization นะครับโดยฝ่ายจีนเนี่ยได้นำเรือดำน้ำ CNS ฉางเชงในการเข้าร่วมการฝึกนะครับถึงจะเป็นเรือดำน้ำรุ่นเก่าเนี่ยนะครับแต่เป็นโอกาสดีที่กองทัพเรือไทยนะครับจะได้เรียนยุทธวิธีของกองทัพเรือจีนนะครับจะทำให้กองทัพเรือไทยเนี่ยนะครับมีองค์ความรู้ทั้งจากกองทัพจีนและการฝึกคอบาโกจากอเมริกานั่นเองนะครับเรียกได้ว่ากองทัพเรือเนี่ยโชคดีมากๆและการฝึก Blue Strike 2023 เนี่ยมีการฝึกหลายรูปแบบนะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นเพียงการฝึกรูปแบบหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจก็เลยนำมาเล่าต่อกันฟังนั่นเองนะครับ